นี่คือ วีรบุรุษอุทยานวีรบุรุษ นาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซม วีรบุรุษถำหลวงขุนน้ำนางนอนขุนน้ำนางนอนนะครับ อ่านี่คือสถานที่ นี่คือบ้านของท่านนะฮะ บ้านของท่านในบ้านหนองคูนะฮะ เราผ่านมาทางนี้เราแวะมาเยี่ยม ชม นี่คือห้วยกุดแคนหนองแสนหำนะฮะ นี่ตอนนี้น้ำน้ำอาจจะแห้งไปหน่อยฮะปกติน้ำจะเนน้ำจะเต็มนะครับตอนนี้ บรรยากาศหนองกุดแคนห้วยกุดแคนหนองแสนหำ และนี่คืออนุสรณ์สถานของจ่าแซมนะครับ คือ นี่คือบ้านเกิดของท่านนะฮะ วีรบุรุษถำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ ผู้ที่เสียสละช่วย ที่หมูป่าอะคาเดมี่จน เสียชีวิตนะครับนี่คือรูปสัญลักษณ์ของท่านนะครับ สวัสดีครับจ่าแซม นี่ฮะ วีรบุรุษ ขุนน้ำนางนอนจ่าแซมของเรานะครับ ท่านคือแบบอย่างของการเสียสละนะครับ ท่านเสียสละแม้ได้แม้กระทั่งชีวิตของตนเองเพื่อให้ผู้อื่นรอดนะครับ เป็นแบบอย่างของการเสียสละ อย่างแท้จริงนะครับ นี่ฮะ ประวัติชีวประวัติของท่านนะฮะ
ไม่มีบอกเนาะ
มีไหมฮะ
เกิดเมื่อยี่สิบสามเกิดสองสาม
มาเที่ยวนะฮะ หน้าน้ำนี่น้ำจะเต็มนะฮะแถวนี้น้ำจะเต็ม เป็นบึงใหญ่บึงกว้างแต่ตอนนี้ น้ำแห้งฮะ น้ำลดลงมาก จนแห้ง บรรยากาศสวน สาธารณะ ทำไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ หรือชาวบ้านได้ออกมาพักผ่อนหย่อนใจ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศไปให้ดูนะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆก็จะสวย นี่คือบรรยากาศของ ห้วยกุดแคน หนองแสนหำ มีตำนานเล่าขานนะฮะมีที่มาที่ไป นี่ฮะ ทำเป็น ท่าเรือจ่าแซมนะฮะ นี่ฮะ ท่าเรือจ่าแซม นี่ฮะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างดูครับ นี่จะทำเป็นโป๊ะไม้ออกไปนะฮะ สำหรับ <coughs> พักผ่อน ลงไปได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตลงไปนะครับ โอ้ลงได้ฮะ โอเคฮะนี่ลงมาใน บรรยากาศ นี่ผมลงลงมาในโป๊ะ ดูบรรยากาศครับ ห้วยกุดแคนหนองแสนหำ บ้านเกิดของจ่าแซมบ้านหนองคู นี่คือ สถานที่ อ่าสำหรับทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ นี่ฮะฝูงควาย กำลังกินน้ำกินท่ากัน แต่ช่วงหน้าน้ำแถวนี้จะเจิงไปด้วยน้ำนะฮะน้ำจะลึกมาก ปลา อุดมสมบูรณ์ฮะ นี่ฮะบรรยากาศ วันนี้พอดี มีโอกาสผ่านมาทางนี้ ก็เลยแวะมา สักหน่อย เพื่อจะถ่ายทำไปให้ ทุกท่านได้เห็นฮะบรรยากาศใครมีโอกาสแวะเวียนมาทางบ้านหนองคู จตุรพักตรพิมานนะฮะ ก็จะ มี อนุสรณ์สถานของจ่าแซมตั้งไว้ที่นี่นะครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นบรรยากาศช่วงเย็นผมว่ามันจะ มันจะสวยนะครับ ลองดูโดยรอบดูครับ ว่าถ้าเกิด ยามเย็นๆมันจะสวยงามแค่ไหน ซึ่งตอนนี้ผมก็มา แดดมันก็แรงไปหน่อยนะครับ นี่ฮะ ดูฮะดูบรรยากาศ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ ว่าเป็นยังไง ใครสนใจแวะมาได้เลยนะครับ อนุสรณ์สถานของจ่าแซมวีรบุรุษของเรานะครับนี่รูปท่าน ยืนมองไปที่น้อง อ่า อ่า มาที่บึงน้ำ ซึ่งเป็น บ้านเกิดของท่านนะครับ นี่ฮะ ก็นำภาพ มาให้ดูนะฮะ อาจเวลาจะไม่น้อยแต่คราวหลังถ้ามาจะบรรยากาศเย็น ท่านจะได้เห็นความ สวยงาม นี่ครับ จ่าแซมวีรบุรุษของเรา แบบอย่างของการเสียสละอย่างแท้จริงครับ จ่าแซม